สวัสดีครับ สักวันหนึ่งอ่ะ ถ้าฝันเป็นจริงอ่ะ คลิปวิดีโอของช่องเนี้ย จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประเทศไต้หวัน เกี่ยวกับการทำงานประเทศไต้หวัน เพราะว่า ตัวเราเองอ่ะมีแผนที่จะไปทำงานที่ประเทศไต้หวัน ถ้าทุกอย่างพร้อม อะไรหลายๆอย่างมันจะราบรื่นไปได้ด้วยดี เราก็จะได้เห็น คลิปคลิปนั้นที่เป็นจริง คลิปเกี่ยวกับ สถานที่ของไต้หวันนะ เก็บไว้ให้ตัวเราเองเอาไว้ดูว่า สิ่งที่เกิดขึ้นและที่ผ่านมา มันดีหรือไม่ดียังไง ได้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง และชีวิตจะเป็นยังไง อีกสิบปีเรากลับมาดูคลิปเหล่านี้ใหม่ว่า เรามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง หน้าตาเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน หรือว่าเรายังจะมีชีวิตอยู่ไหม แล้วเราจะมีโอกาสทำคลิปอีกกี่คลิป แต่เราหวังว่าอีกสิบปี ยี่สิบปี สามสิบปีข้างหน้าเราจะกลับมาดูอีก คลิปของตัวเองมันเป็น memory ชีวิตของเรา ณ ช่วงเวลานี้ และวันนี้เราเจอเรื่องดี เราไม่ค่อยเจอเรื่องไม่ดี แต่ที่ผ่านมามันก็มีทั้งดีและไม่ดี แต่เทียบกันวันนี้ถือเป็นวันที่ฉันรู้สึกว่ามีความสุขมาก ฝากถึงตัวเราในอนาคต ขอให้ตั้งใจอีกสิบปีข้างหน้าดูซิว่าเธอจะมีสมบัติอะไรบ้าง ณ วันนี้เธอยังไม่มีอะไร วันข้างหน้าเธอจะมีเยอะแยะมากมาย ฝันแรกก็คือฝันว่าจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ต้องทำความฝันนั้นให้เป็นจริงนะ